แจ้งผู้สูงอายุและประชาชนทั่วประเทศประจำวันนี้ ข้อมูลล่าสุดตอนนี้ เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ ล่า หนึ่งหมื่น รายชื่อ เสนอกฎหมายสร้างบำนาญผู้สูงอายุรายเดือน เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเดินหน้าล่ารายชื่อประชาชน หนึ่งหมื่น รายชื่อ เพื่อผลักดันร่างพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ เปลี่ยนเบี้ยยังชีพให้เป็นบำนาญแห่งชาติแบบรายเดือน ซึ่งเป็นการแก้ไขเนื้อหาสำคัญเพิ่มเติม จากพรบผู้สูงอายุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีสาระสำคัญคือการสร้างหลักประกันรายได้ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ด้วยการเปลี่ยนเบี้ยยังชีพ ให้เป็นบำนาญแห่งชาติแบบรายเดือน สาระสำคัญที่จะเพิ่มเติมในร่างกฎหมายฉบับใหม่ มีด้วยกัน สาม ประเด็นได้แก่ หนึ่ง เป็นบำนาญรายเดือนจากรัฐให้คนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปทุกคนอย่างถ้วนหน้า ทั่วถึง และเป็นธรรม สอง อัตราไม่ต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจน ตามเกณฑ์สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ พร้อมจัดทำแผนบำนาญพื้นฐานแห่งชาติทุก สาม ปี สาม ตั้งกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาติโดยหางบมาบริหารจัดการจากภาษี สิบสี่ แหล่งเช่น ทุนประเดิมจากรัฐ ภาษีสรรพสามิต สลากกินแบ่งรัฐบาล สัมปทานคลื่นความถี่ สัมปทานแร่น้ำมันหรือแก๊ส กำไรหุ้น ภาษีที่ดิน ภาษีมรดก ยกเลิก บี โอ ไอ เป็นต้น สำหรับผู้ที่สามารถลงรายชื่อเสนอร่างกฎหมายจะต้องเป็น หนึ่ง คนไทยทุกคนที่มีเลขประจำตัว สิบสาม หลัก สอง มีอายุครบ สิบแปด ปีขึ้นไป สาม ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งรอบล่าสุด เพิ่งอายุครบ สิบแปด ปีโดยยังไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งก็สามารถลงชื่อได้ ซึ่งทุกท่านสามารถเข้าไปลงชื่อได้ที่ทางเพจสภาองค์กรของผู้บริโภค สังเกตที่เพจด้วยนะคะตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าแล้ว รวมถึงอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นั่น นอกจากนี้สภาองค์กรของผู้บริโภค ได้อัปเดตความคืบหน้าในการล่ารายชื่อเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนหนึ่งว่า ขณะนี้การล่ารายชื่อเดินมาเกินครึ่งทางแล้ว โดยมีประชาชนสนใจส่งเอกสารมาร่วมสนับสนุนร่างกฎหมายดังกล่าวแล้วกว่า ห้าพันหนึ่งร้อย รายชื่อ โดยจะต้องได้ครบ หนึ่งหมื่น รายชื่อในอีก ยี่สิบเก้า วันนี้ เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาแจ้งให้ผู้สูงอายุและประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ